มีคนเคยบอกไว้ว่า อวกาศแผ่ไพศาลไม่มีที่สิ้นสุดบ้างละ อวกาศมีชีวิตบ้างละ แต่ว่า สำหรับผมแล้ว ผมมองไม่เห็นอย่างอื่นนอกจากอวกาศที่หยุดนิ่งนั้น ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการหยุดนิ่ง ในอีกในหนึ่งมันช่างใกล้กับความเป็นนิจนิรันดร์ซะเหลือเกินแต่ทว่าพอคิดแบบนั้นมันก็ดูเป็นอวกาศมากกว่า อ๋อ อา อะอะอะไรเนี่ย งั้นเหรอนี่เราวูบไปอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่มันอะไรนะ นับวันที่จะย่างเข้าสู่ต้นฤดูร้อนในวันนั้น ในตอนนั้นบางอย่างที่หยุดนิ่งอยู่ภายในตัวของผม ก็ได้เริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ
遠くに光るあの星、二人見上げて君に出会った運命を思う。何気ないふりで手のひら触れてみるけど、君は優しく微笑むだけで、気持ちが強くなると不安の数も増えていくから、一度抱きしめた心はどんな時も離さないで。
広い宇宙に一人だけの君がそばにいてくれるなら、壊れた時の針もやがてゆっくり動き出す未来へ、君はそのままでいて。
Please Teacher สอนนักรักซะ ตอนสอนผมด้วยเถอะครับอาจารย์
เธอคือ เคคุง เคคุง
เออ
เป็นอะไรหรือเปล่านะ พอเข้าเรียนปุ๊บก็นอนเลยอย่างนั้นเหรอ
<laughs> พอดีนอนน้อยน่ะ
อืม อ่านหนังสือเหรอ
ใช่ที่ไหนล่ะ
งั้นทำอะไรล่ะ
เออเปล่าอ่ะ อะ อะอะเออนี่คุณมาตังงู
อะอะไรเหรอ
คือว่าเมื่อคืนนี้น่ะฉันไปที่ทะเลสาบมาด้วยแล้วนะ
ไปทำไมเหรอ
มีธุระนิดหน่อยนะเออเออเรื่องนั้นช่างมันเถอะนะแต่อยู่ดีๆที่ทะเลสาบก็เกิดน้ำวนแล้วก็มีแสงระยิบระยับเต็มไปหมดเลยล่ะจากนั้น
ทุกคนโปรดทราบมีข่าวใหญ่มาอีกแล้วล่ะหวัดดีทุกคนสายจนได้นะสายจนได้
รู้สึกว่าลำดับการพูดจะผิดนะจ๊ะ
อย่าใส่ใจเรื่องหยุมหยิมเลยนะที่สำคัญนะนะคือข่าวใหญ่ที่จะบอกต่างหากล่ะ
เคียวสุเกะนะเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องใหญ่ทั้งนั้นแหละนะ
ใช่ซะที่ไหนเล่าเนาะ
โยสุเกะคุงอยู่ม.ปลายจริงๆเหรอ
อย่างเธอเนี่ยนะมาว่าฉันเถอะ
ไงแล้วอะไรล่ะข่าวที่ว่าน่ะ
เอ้ยฟังแล้วจะตกใจนะตาลุงทาคาชิอาจารย์ของเราอะนะลาออกจากโรงเรียนแล้วล่ะ
จริงเหรอ
ก็จริงอะดีดีใช่ไหมล่ะ
ท่าทางจะเป็นข่าวใหญ่จริงๆด้วย
เอ้ยไม่ใช่หรอกข่าวใหญ่นะต่อจากนี้ต่างหากล่ะ อาจารย์ห้องเราคนใหม่อะนะเป็นผู้หญิงด้วยล่ะ
คงเป็นคุณป้าแง่ๆเลยแบบเนี้ย
ไม่ใช่เฟ้ยสาวสวยต่างหากแล้ว
สวยเหรอ
มันก็น่าจะนะ
โอ้ที่แท้ก็ไม่เคยเห็น
ข่าวลือเขาว่าอย่างนั้นนี่
แต่ว่าเล่นลาออกไม่บอกไม่กล่าวนักเรียนในชั้นกันแบบนี้เลยเนี่ยนะไม่แปลกไปหน่อยเหรอ
ป้านะไม่เห็นเป็นไรเลยยังไงอาจารย์สาวสวยก็ทำให้นักเรียนม.ปลายมีชีวิตชีวามากกว่าตาลุงนั่นแหละนะ
จะเออ
เฮ้ยแต่แกก็ดีใจเหมือนกันนั่นแหละพูดมาสิว่าดีใจอะนะใช่ไหมฮะ
รู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เออ เคียวสุเกะเข้าเรียนแล้วอ่ะ
ฮะ เฮ้ย ได้ใจจนได้
ถึงยังไงก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีเลย อ่ะอีกแล้วถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้คงจะ
เออครูเป็นเออเออเออคือเออ เออคือ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีจ้าทุกคนตั้งแต่วันนี้ครูจะเป็นครูประจำชั้นของพวกเธอคาซามิมิซึโฮะจ้าสอนวิชาสังคมน่ะ ครูมาใหม่อาจจะมีอะไรขาดตกบกพร่องไปบ้างแต่ก็ตั้งใจเรียนด้วยกันนะจ๊ะ เออ ครูพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าจ๊ะ
ยา สุดยอด
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
ทุกคนช่วยเงียบๆก่อนจ้ะ
จังเลย
เออ ชั่วโมงนี้เป็นวิชาสังคมชั่วโมงแรกที่ครูเข้าสอนถ้าอย่างนั้นครูจะเปิดโอกาสให้ถามเรื่องของครูดีไหมจ๊ะ
สมกับที่เป็นอาจารย์จริง
โอ้ยชัยโยดีใจจังเลย
อาจารย์คนใหม่เหรอ
ๆเย้เจ๋งสุดๆเลยโรงเรียนที่น่าเบื่อเป็นสีชมพูขึ้นเชียวแบบนี้แหละถึงจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อนะเห็นหรือยังแล้วว่าอาจารย์มิซึโฮะนะเซ็กซี่เป็นบ้าเลยอะนะ ลองมาสอนว่ายน้ำดูสิมีหวังเล่นกำดาวไหลแน่ ฉันลงเรียนแง่เลยไม่ไหวแล้วจะทำยังไงดีเนี่ย
คาซามิมิซึโฮะ อาจารย์มิซึโฮะเหรอ
แหม พวกผู้ชายเนี่ยร่าเริงกันเชียวนะ
<laughs> ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เข้าใจหรอกนะ
แล้วก็สวยมากเลยนี่
แค่คุงล่ะว่ายังไง
เอ๊ะ อะไรเหรอ
ก็อาจารย์คาซึมินะสิ
เออก็ดูสวยดีนะ
หมายความว่ายังไงผู้ชายก็ชอบผู้หญิงที่หุ่นดีมากกว่าอยู่ดีอย่างนั้นเหรอ
มันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอก
ชื่อบื้อ
จริงด้วย
ยาสึเกะคุง
ไม่ไหวแล้วไฟ ยายไม่ไหวแล้วไฟชีวิตนี่มันช่างสุดยอดจริงๆ ไม่มีอะไรผิดปกติ แค่เหนื่อยนิดหน่อยเท่านั้นเองอะแหละนะอย่าโขมซะละ
อืม อ่ะคุณไม่ได้รู้ครับ คือเมื่อวานเนี้ยที่ทะเลสาบอ่ะ
เฮ้ยเค เห็นบอกว่ามีครูประจำชั้นคนใหม่มาอย่างนั้นเหรอฮะ
เอ๊ะ รู้ได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
บ้านนอกนะไอ้เรื่องแบบนี้มันรู้กันไวออกจะตายไป
ผมไม่เห็นจะรู้เรื่องด้วยเลยอ่ะ
นั่นมันเพราะว่านายตกข่าวนะสิเฮ้ยแล้วเป็นไงสวยไหมฮะว่าไง
กะ เออ เออเออ
โอ้ยขนาดไหนเหรอเหรอ
ก็ก็ก็พอดูอ่ะ
โอ้ยงานเหรอเฮ้ยก็ดีนะสิตอนมาเยี่ยมบ้านนักเรียนเนี่ยคงสนุกแน่เลย
ที่โรงเรียนผมน่ะไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกครับ
งานเหรอ นี่นายยิ่งไม่ค่อยแข็งแรงอยู่อะใช้เป็นข้ออ้างพามาที่นี่ซะสิ
พูดเหลวไหลน่า
เข้าใจนะเคมาอยู่ที่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายสิทำให้แค่นี้ไม่ได้หรือไงกันเล่าเฮ้ยไม่ทำก็อย่าทำเฟ้ย
ไม่รู้ทำไมอ่ะความรู้สึกที่ว่ามีสายเลือดเกี่ยวดองกับนายคนนี้เนี่ยเราถึงตัดออกไปไม่ได้สักทีนะ นี่เราไม่ได้บ้าสินะ นั่นน่ะต้องไม่ใช่ความฝันแน่ๆเลยอ่ะหืม ฮะ
อ้าวเธอที่อยู่ชั้นเรียนครูนี่นา
อ่ะอ่ะคุณซานางิเคครับ
ตั้งแต่วันนี้ครูจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่นะจ๊ะ แบบนี้ก็กลายเป็นเพื่อนบ้านกับเธอไปแล้วสินะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ไปละจ้า
เออคือ
อะไรเหรอจ๊ะ
ถ้ายังไงให้ผมช่วยไหมล่ะครับ
<laughs> ขอบใจมากจ้ะ
ถ้างั้นผมไปก่อนนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เอาแล้วนะขนอันนี้เสร็จก็หมดแล้วล่ะ
ถ้างั้นผมยกเองครับ
แต่กล่องนี้มันหนักนะ เป็นของสำคัญซะด้วยสิช่วยกันยกดีกว่านะจ๊ะ
ครับ
ระวังตรงนั้นให้ดีล่ะ
ครับ
เอาค่อยๆนะค่อยๆสำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ
อะไรมันอยู่ในนี้เหรอครับ
ความลับ
เออ เออเออ
เออโอ้ย
เออ
โอ้ยเจ็บจัง
ขอโทษครับ
คุซานางิคุง
ฮะ
เอะใจอยู่แล้วเชียว
เออ
ตั้งแต่ตอนเจอที่ห้องเรียนครูก็รู้สึกเอะใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ไม่นะ นี่มันไม่ใช่ความจริงอะ เรื่องพันนี้
คุซานางิคุง เดี๋ยวสิเป็นอะไรไปนะคุซานางิคุงคุซานางิคุง
ไม่ไหววูบวูบอีกแล้ว
ฟื้นแล้วเหรอจ๊ะ เมื่อกี้เนี่ยให้มาริเอะตรวจดูแล้วเห็นไม่มีอาการผิดปกติอะไร ครูก็เลยปล่อยให้นอนต่อนะจ๊ะ
มาริเอะเหรอ เอ๊ะอ่าขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรอยู่นิ่งๆเถอะนะจ๊ะ
ขอโทษครับ ตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กๆเนี่ยผมเป็นโรคที่พอตื่นเต้นแล้วร่างกายมันจะหมดเรี่ยวแรงไปดื้อๆเลยนะครับ ผมก็เลยเรียกไอ้โรคนี้ว่าอาการวูบ เออ แต่นี่ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ ไม่เป็นไรแล้วล่ะครับ
จริงเหรอจ๊ะ
ครับ เออเออ
เออ มีอะไรเหรอจ๊ะ
เออเออเปล่าครับ อ่ะ
ว่าแล้วจำได้จริงๆด้วยสินะ
หา
เรื่องเมื่อคืนวานยังไงล่ะ
เออ ไม่จริงนะ
เป็นเธอนี่เอง
อะอะอาจารย์ คือตอนนั้นน่ะอะ
อ๋อ
อะ
เดี๋ยวจ้า
ไม่
มาริเอะเชื่อมต่อมิติสำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ
อะ อะ อะไรกันที่นี่ เหรอ อะไรกันล่ะครับจะทำอะไรกับผมเนี่ย
ขอโทษนะจ๊ะคุซานางิคุงถ้าเพิ่งมารับหน้าที่แล้วเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหากใครรู้เข้าฉันจะต้องถูกส่งกลับนะ
งั้นงั้นผมจะไม่บอกใครเด็ดขาดเลยครับ
จริงเหรอจ๊ะ
จริงครับผมสาบาน
ถ้าอย่างนั้นขอดูหลักฐานหน่อย
จะจะจะทำอะไรนะครับ
ในคู่มือเขียนไว้ว่าผู้ชายบนโลกน่ะอ่อนไหวต่อสิ่งยั่วยวนนะจ๊ะ
คู่มือที่ไหนกันล่ะเนี่ยพูดอะไรนะไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอ่ะ
โอ้ยเจ็บจังเลย อ๋อ เร็วเหลือเกินแฮะ อ๋อ มาริเอะมีผู้บุกรุกเข้ายานเปลี่ยนเป็นระบบระวังภัยฉุกเฉินด่วนสำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ
อะไรกันเนี่ย ตอบโต้เร็วชะมัดเลยอ่ะ มันตามสูตรเกินไปแล้วนะ ฮะ เดี๋ยว มาแล้วอะ ที่นี่ ห้องควบคุมเหรอ
มาริเอะรายงานตำแหน่งของผู้บุกรุกด้วย สำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ
หล้อเล่นนะ อะ อืม
เป็นอะไรไปมาริเอะรีบบอกสิ
เหรอ ขอโทษนะ เหรอ
อ๋อ เฮ้หรือว่า Main output ขึ้นถึงขีดสุดไม่จริงนะ Parallel motion ก็ทำงานอยู่งั้นเหรอการตั้งเส้นพิกัดก็เป็นแบบสุ่มด้วยแถมยังเข้าโหมด disk lag อีกต่างหากอ๋อ เดี๋ยวสิแบบนี้ก็แย่นะสิมาริเอะเกิดอะไรขึ้นนะมาริเอะ มาริเอะขอร้องล่ะตอบด้วยเกิดอะไรขึ้น
เออ อะไรอ่ะนั่นน่ะ
อาจารย์ครับคิดถึงจังครับ
ในยานก็กลายเป็นสภาวะไร้น้ำหนักด้วย ต้องรีบไปทางเชื่อมละ
อะอาจารย์
คุซานางิคุง
ช่วยผมด้วยครับ
แน่นอนจ้ะจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ มาริเอะตื่นสิ มาริเอะ มาริเอะจัดระบบให้กลับเป็นเหมือนเดิมด้วยสำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ คงรอดแล้วนะ
อาจารย์ครับ
ทำไมเครื่องส่งตัว มาริเอะ หรือว่า มาริเอะ
เออ เออเออเออ
คุซานางิคุง
ที่นี่ที่ไหนกันน่ะ อะไรกันล่ะเนี่ย โดนดูดเข้าไปแล้ว อะอะอะ
คุซานางิคุง
อาจารย์
เป็นไงบ้าง
ที่นี่ที่ไหนล่ะครับ
เอาไว้จะอธิบายที่หลังนะจับครูให้แน่นๆล่ะ
ทำไมครับ
ถ้าพลัดหลงกับครูแล้วก็เธอจะต้องถูกมิตินี้ขังเอาไว้ตลอดกาลนะสิ จับมือครูเอาไว้จับให้แน่นๆนะ เข้าใจนะอย่าให้หลุดเด็ดขาดเลยนะ
ครับ อะอะ
มาริเอะ ถ้าตั้งพิกัดได้แล้วแล้วก็ ช่วยให้ Parallel Motion ส่งเราไปยังที่หมายด้วยสำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ มีแต่เธอเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ขอร้องนะจ๊ะ เอาเลยนะคุณซานางิคุงจับให้แน่นๆนะ เราจะต้องปลอดภัย เร็วเข้ามาริเอะ
นานๆทีก็อาบน้ำด้วยกันเหอะเนอะ
อ่า
ที่นี่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
เอ๊ะ ที่นี่มัน
ใครกันนะฮะ
คุณไม่รู้
เออ เค เฮ้ยอ้าอุ้ย เออเออ
มีอะไรกันเหรอคะคุณ
เอ้ย
ว้าว
แกแกทำอะไรอยู่กับผู้หญิงโป๊ฟะเนี่ย
เอ๊ะ อืม
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยให้แยกจากกันสักทีสิฟ้าเจ้าเคมันอิจฉานะไฟ
ว่ายังไงนะคะคุณน่ะ
ณวันที่ย่างเข้าสู่ต้นฤดูร้อนในวันนั้นตอนนั้น บางอย่างที่หยุดนิ่งอยู่ภายในตัวของผมก็เร่งความเร็วขึ้นอย่างรวดเร็ว
時が止まる光と空の森風が運ぶかすかなせせらぎほら眩しく光る湖はあの日になくしたものを映し出す鏡にきっと幸せは悲しみに似てる。心の瞳閉じてそっと空を。
อย่าพลาดตอนต่อไปล่ะ สำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ
ความลับของผมและของอาจารย์
ความลับของฉันและของคุซานางิคุง
ผมสาบานกับอาจารย์ไว้ว่านี่จะเป็นความลับของเราสองคน
แต่ว่าไม่อยากจะเชื่อเลย
ว่าเรื่องจะกลับกลายเป็นแบบนั้นไปได้
ตั้งแต่มาที่นี่และได้พบกับเธอก็เกิดเรื่องกับฉันขึ้นมากมาย
ผมก็เหมือนกันนั่นแหละครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ
Please Teacher สอนนักรักซะตอนต่อไป
ผมเป็นเจ้าบ่าวไม่ได้แล้ว
อย่าลืมดูล่ะสำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ